สวัสดีค่ะแม่แอน
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาแอบกระซิบกระซิบนิดนึง คือด้วยความที่วันนี้ เราอะเห็นเตรียมของอย่างเงี้ยใช่ป่ะ คือปกติอะเราก็จะต้องถ่ายมาดามแอนคิทเช่นกัน แต่วันเนี้ยเราจะแกล้งทำเป็นถ่าย จริงๆก็ถ่ายแหละ ถ่ายเมนูเค้กส้มนะคะ แต่ทีเด็ดมันไม่ได้อยู่ที่เค้กส้ม มันอยู่ที่
ที่
การแกล้งป๊าป๊า
อีกแล้วเหรอ
รู้สึกว่าป๊าป๊าจะกำลังฉี่ช้ำโดนแกล้งบ่อย
เออซึ่งตอนนี้แม่แอนก็เลยกำลังเตรียมของเตรียมวัตถุดิบอยู่นะ การทำเค้กส้มอ่ะวัตถุดิบมันก็จะแบบเยอะละเอียดอ่อนนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำกันสองคนนะ แต่บอกก่อนว่าสูตรอันเนี้ยเราบอกไม่ได้เพราะว่าเราไปเรียนมาคุณครูเขาบอกว่าห้ามเผยแพร่ที่ไหน เพราะฉะนั้น ใครอยากเรียนก็ลองไปหาสูตรดีๆ แล้วก็แบบทำตามนะคะ ในอินเทอร์เน็ตมีมากมายอะไรประมาณนี้เนาะนั่นแหละค่ะ ก็เอาสามารถดูของแม่แอนเอาไป adapt ได้ไหมว่าเป็นการตีจะต้องระดับตีไข่ให้มันอยู่ที่เป็นประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะ สามารถเอาไป adapt ได้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะบอกต่อ ทีเด็ดเดี๋ยวดูตอนจบเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะวัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะ ซึ่งแต่ละอย่างมันมีอะไรจำนวนเท่าไหร่อันนี้ก็คือคือต้องบอกว่าขออนุญาตนะคะ เพราะว่าคอร์สเรียนมาเขาไม่ให้เผยแพร่เดี๋ยวแม่แอนโดนฟ้องลิขสิทธิ์ซวยเลยนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะแบบเหมือนลงขั้นตอนนะว่าอะไรยังไงเราก็สามารถหาสูตรได้จากอินเทอร์เน็ตได้
ไปไปสืบมานะคะ
ไปสืบว่า
ไปสืบว่าป๊าป๊าดูน้องอยู่คงไม่ลงมาง่าย
โอเค ได้ถ้างั้นเริ่มเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานี่วัตถุดิบส่วนนี้นะคะ แป้งเค้ก หัวนมผง แล้วก็อันนี้อะไรวะ ผงฟูร่อนรวมกัน
ๆโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ร่อนทั้งหมดสองรอบนะคะ น้องเกดทำหน้าที่ร่อนแป้งไป เดี๋ยวแม่จะเตรียมส่วนผสมต่อไป กายอยากช่วยใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะทำส่วนผสมต่อไปนะคะ เราก็จะผสมอันนี้ลงไปเลย น้ำ แม่แอนก็จะเป็นแถวนี้นะคะก็จะมี
ทำอย่างนี้ได้ไหมมา
ได้น้ำเปล่า น้ำตาล เกลือ คือต้องบอกว่าเค้กอ่ะ เป็นอะไรที่แบบเซนซิทีฟมากกับพวกสัดส่วนต่างๆนะ นะคะ อากายเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนนะส้มเราจะใช้ประมาณ สามส่วนสี่ช้อนชา ใส่น้ำมันก่อน ว้าย
อุ้ยสี่แปดเลยมา
ชิปโป ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
สี่เก้า
ไม่เป็นไรน้ำมันมันลอยค่ะ ทำยังไงดี สี่สิบสองอ่ะ
อ่า
อ่ะโอเค ระหว่างนี้นะแม่แอนก็จะทำการแยกไข่นะคะ เพราะเดี๋ยวจะไข่แดงจะใส่ ดูน้ำละน้ำตาลละลายหมดหรือยัง อันนี้เราก็จะคนจนน้ำตาลละลายอ่ะ แม่แอนว่าน่าจะได้เกือบใกล้ได้ละ เราจะเอาไข่ขาวใส่นี่ ไข่แดงใส่นี่
เอาตีให้ฟูเหรอ
ไม่ฟูไม่ฟูแค่คนแค่นั้นเอง คือเราตอกใส่อันนี้ก็ได้นะคะแล้วเราก็ใช้ช้อนตัก ก็จะง่ายกว่า คือเนื้อเค้กส้มอันนี้เราทำเป็นเนื้อแบบชิฟฟ่อน เนื้อชิฟฟ่อนมันจะเป็นเนื้อที่มี
ชิฟฟ่อนกับธรรมดามันต่างกัน
ฟองอากาศเนื้อฟูๆค่ะเดี๋ยวจะต้องใช้ไข่ขาวเป็นเบสในการทำเนื้อเค้กให้มันฟูตอนนี้นะคะไข่ไข่แดงไว้อยู่นี่ไข่ขาวอยู่นี่แล้วเกสตีไข่แดงให้เข้ากันเลยไม่ต้องฟูค่ะแค่แบบกวนๆผสมผสมระหว่างนี้นะคะแม่แอนจะเปิดเตา
เอา
วอร์มอุณหภูมิที่ไฟบนหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ต่อไป
ไปแล้ว
เราจะเอาส่วนผสมแป้งใส่ลงในส่วนผสมไข่นะคะแล้วก็ค่อยๆวนแบบจากในไปนอกอย่างเงี้ย ข้างในไปข้างนอก อย่างเงี้ยแล้วก็คนอย่าคนแรงนะคนจนเนื้อแป้งหมดเม็ดระหว่างนี้นะคะแม่ก็จะมาทำการตีไข่ให้ขึ้นฟู นะคะโดยเราจะใช้ส่วนผสมอีกสองอย่างนั่นคือ cream of tartar กับ
กับเกลือ
น้ำตาลทรายเดี๋ยวเราไปตีกันข้างหลังดีกว่านี่นะคะเม็ดแป้งเรานวลหมดแล้วนะคะไม่เหลือเม็ดแป้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักส่วนผสมนี้ไว้แล้วไปตีไข่ขาวกัน ตอนนี้นะคะไข่ขาวที่เราแยกไว้สามฟองนะคะเราก็จะตีด้วย speed เร็วสุดของเครื่องมาม่าก็คือเบอร์ห้าตีให้มันเป็นฟองหยางก็คือเหมือนเป็นฟองฟอดๆอ่ะเลยค่ะ อ่าประมาณนี้เนี่ยแหละปิดก่อน เนี่ยแหละค่ะคือได้ฟองหยางแล้วนะต่อไป เราก็จะใส่ cream of tartar
อะไรคือ cream of tartar ครับ
เดานะมันคือตัวที่ทำให้แบบว่าเค้กอ่ะมันอยู่ทรง อืม อ่ะตีอันนี้ก็คือตีแค่เข้ากันเบอร์ห้าเหมือนกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่แอนจะแบ่งน้ำตาลใส่สามครั้งนะคะตี speed เร็วเหมือนเดิมเอตีไป ละเอียดเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะตีแบบนี้นะคะจนมันตั้งยอดนะคะจนเป็นสีขาวนวลคล้ายๆแบบเมอแรงอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนี้นะคะเราตีให้ได้
เฮ้ย
อุ้ยตกใจหมดเลยว่า
ทำอะไรอยู่คะ
ทำเค้กส้ม
โอ้ของโปรด
ของโปรดป๊าป๋าเลยค่ะวันนี้
มีได้กิน
วันนี้ได้กินของอร่อยแน่นอน
อ่ะเสร็จเสร็จแล้วเรียกนะ
แหม
เสร็จแล้วเรียกใช่ไหม
ไม่คิดจะช่วยกันเลยใช่ไหม
เอาเดี๋ยวก็เกะกะเธอ
อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราได้ตั้งยอดแบบนี้แล้ว นะเดี๋ยวเราจะไปตักใส่ส่วนผสมของไข่แดงเมื่อกี้กันจ้ะ ตอนนี้นะคะเราได้ส่วนผสมที่เป็นสองอย่างแล้วนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าส่วนผสมไข่ขาวหรือเมอแรงนะอันนี้เรียกว่าส่วนผสมไข่แดงนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งอันนี้เป็นสามส่วนแล้วก็มาใส่ในนี้ห้ามทำรุนแรงกับมันเพราะเดี๋ยวมันจะยุบอ่ะอันนี้พอใส่เสร็จใช่ปะวิธีก็คือหมุนจากตรงข้ามอ่ะสิบสองนาฬิกาของมา หมุนมาตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงกลางแล้วก็หมุนชามทีหนึ่งห้ามแบบเคาะป้องป้องกับชามเพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวฟองที่ตีขึ้นมา มันจะยุบหมดเค้กเราก็จะแบน นี้นะค่อนข้างเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะเติมไปอีก ตอนนี้ต้องเบามือที่สุด ผสมจนส่วนผสมสีขาวมัน ไม่มีอ่ะ คือเอาจริงๆที่ถูกต้องอ่ะเขาจะต้อง เริ่มที่ สิบสองนาฬิกา อย่าเพิ่งหมุนชาม นะ หมุนมืออย่างเดียวมาที่เก้านาฬิกา เราก็ค่อยหมุนชามมาครึ่งหนึ่งนะแล้วเราก็จะเริ่มใหม่อย่างนี้ แต่บางทีแม่แอนก็จะแบบ หมุนไปด้วย มันก็จะแบบงงๆ เนี่ยเขาจะต้องอย่างนี้ เก็ตไหมเข้ากันหมดแล้วแหละเห็นไหมจะเห็นว่าสีมันเป็นสีไข่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาตักใส่พิมพ์แป้งกัน อ่ะตอนนี้ขั้นตอนการใส่แป้งเขาบอกว่าที่สามสิบเจ็ดค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตักอย่างนี้ค่ะเหลือส่วนผสมอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะต้องใช้อยู่ สามสิบแปดกรัม อ่ะตอนนี้นะคะเราก็ตักได้ทั้งหมดสิบเอ็ดถ้วยพอดีเดี๋ยวตอนนี้เตาพร้อมแล้วเข้าไปข้างในกัน เราจะอบนะคะไฟบนทั้งหมดสิบนาทีก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพอครบสิบนาทีเราจะปรับเป็นไฟบนล่างสักประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเค้กแบบว่า ป่องสวยงามนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเปลี่ยนเป็นอบไฟบนไฟล่างแล้วนะคะ สามนาทีสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวเรามาเทสขนมเค้กกันร้อน ทิ่มลงไปตรงกลางนะคะไม่มีเศษขนมติดออกมาแปลว่า ใช้ได้แล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะพักให้น้องแบบว่าเย็นตัวลงสักนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำราดกันต่อค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราได้เรียบร้อยแล้วใช่ปะแต่ เหตุการณ์ที่ลุ้นระทึกกายขึ้นไปดูลาดราวสิป๊าทำอะไรอยู่แล้วลงมาบอกนะอันนี้เป็นกระปุกเกลือของแม่แอนนะคะพ่ออินชอบกินเค้กส้มสูตรนี้มากๆเมื่อกี้จะเห็นว่าตอนเขาลงมา
มาแล้วค่ะ
ว่า
เล่นเกมอยู่
โอเคเขาตื่นเต้นมากที่ได้กินเพราะว่าหลังจากคราวที่แล้วเราทำไปครั้งหนึ่งแล้วก็เราไม่ได้ทำอีกเลยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะมีถ้วยหนึ่งที่เป็นเป็นตำหนิคือมันมีแบบแป้งเลอะๆตรงนี้อยู่เดี๋ยวเราจะเอาถ้วยนี้แหละ
ใส่เยอะๆด้วยค่ะมา
ทำไมอ่ะทำไมหม่อมบ้าทำกับป๊าป๊าอย่างนี้
เอาอีกเยอะๆฮะ
ไม่ใช่
อย่าเสียงดัง พอยังเกต
ถ้าสมมติมันเค็มป๊าเขาก็ไม่กินต่อเลย
พอแล้ว
ตายตายตาย ทีมงานบอกว่าพอแล้วปกติทีมงานไม่เคยปราณีใคร อันนี้จะเป็นถ้วยของพ่ออินนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราเราจะมากวนไส้กันกวนน้ำราดนะคะโดยใช้น้ำอันนี้น้ำสามร้อยมิลลิลิตรนะคะเราจะใส่อันนี้อีกเจ็ดสิบห้า
เจ็ดเจ็ดห้าพอดี
อ่ะเสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยเกณฑ์น้ำตาลลงไปให้หมดคนให้เข้ากันก็ใส่แป้งกวนไส้ลงไปด้วยเนยเดี๋ยวยังไม่ใส่นะใส่ไว้ที่หลัง
ให้หนูช่วยเลยไหม
เนี่ยอ่ะคนนี้นะคะเรากำลังกวนซอสส้มนะคะเมื่อกี้เราใส่ส่วนผสมหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำส้มนะคะแล้วก็น้ำตาลแล้วเดี๋ยวเราจะมีเนยตอนหลังนะคะเนยจะใส่ตอนที่ส่วนผสมมันเริ่มหนืดแล้วนะคะแล้วก็จะกวนแบบไฟเบาๆค่ะกวนให้มันหนืดๆเลยจะเห็นว่าตอนนี้คือมันไม่หนืดนะมันเป็นน้ำใสๆเลยนะ คือตอนนี้ขั้นตอนนี้คือแบบร้อนมากถ้าเราไม่ได้จับไม่ได้ใส่ถุงมือเริ่มมีความรู้สึกว่ามันหนืดขึ้นแล้วนะคะอันนี้เราจะปิดไฟเลย เพราะแม่แอนคิดว่าความร้อนมันได้แล้วแหละเพราะเขาบอกว่าให้ใส่เนยตอนที่มันร้อนๆแบบนี้ สีแบบสวยงามนะคะ คือเนยมันน่าจะทำปฏิกิริยากับแบบหลายๆอย่างเลยทำให้สีมันมีความแบบขุ่นขึ้นนะคะตอนนี้แม่แอนว่าแม่แอนพร้อมแล้วที่จะราดซอสลงไปในตัวขนมเค้ก ด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่น่าจะนี้มันไม่สวยนะคะมันไม่เรียบนะคะเราก็จะแก้ไขโดยการทำให้มัน ดูสวยน่ากินขึ้นนะคะโดยการบีบอย่างนี้
งานผักชีโรยหน้ามาก
อุ้ยทำไมมันไม่ไม่เห็นตรงแบบเขาเลยอะ
ยิ่งแก้ยิ่ง
ยิ่งแย่เลยอะ
ยิ่งแก้ยิ่งพัง
ทำไมของคนอื่นเขาเป็นเส้นน่ะหืทำไมของเรามันไม่เป็นเส้นล่ะ
รูเล็กไปเปล่า
อืมจริงด้วย
สามัคคีคือพังจำไว้นะครับ
โอเคเห็นไหมดีขึ้น ยังไงมันไม่สวยเราก็จะต้องทำให้มันดูเหมือนเราตั้งใจทำให้มันมีดีไซน์
แต่จริงๆคือ
มันแก้ปัญหาหน้าพังโอเคเราก็ได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวแม่แอนขอไปเคลียร์ทั้งหมดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชมความสนุกกันอ่ะตอนนี้นะคะเค้กเราเสร็จแล้วปิดฝาแล้วก็เข้าตู้เย็นเอาไว้ตอนนี้จริงๆพร้อมกินได้แล้วแหละแต่ขนมเค้กเค้กส้มอ่ะกินเย็นๆจะอร่อยกว่าด้วยความรู้สึกส่วนตัวแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนพ่ออินกินหน้าตาเขาจะเป็นยังไง <laughs> แอบหัวเราะนำไว้ก่อน
ทำไมหน้าตาดูวิชามารมาก
แอบหัวเราะนำไว้ก่อนเลยนะคะ ไป อ่านี่ค่ะกินข้าวเย็นเสร็จนะนี่ป๊าป๊าเรามาปิดคลิปกัน เมื่อกี้ที่มาม่าทานมาดามแอนคิทเช่นคิทเช่น
ส้มอ่ะอันนี้จำได้ว่ามาม่าทำอร่อย
อันนี้อ่าให้ป๊าป๊า ใช่แล้วเดี๋ยวจะชิมด้วยเหรอ
กินเร็วๆป๊าป๊ากินเร็วๆกินเลยกินเลยกินเลย
ทำไมอ่ะ
กินสิ
กินพร้อมกันนี่แหละ เหมือนกันรสเดียวกันนี่เลย ตึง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 
กินเลย
ฮะ
อ๋ออะไรอ่ะ
หืม
หอ
หืม
หืม
หืมอะไรป๊าป๊า
เค็ม
ป๊าป๊าเป็นไรป๊าป๊าเป็นไร ฮะ
อะไรอ่ะ
ป๊าป๊าเป็นไร
เค็มทำเค้กอะไรแกล้งใช่ไหม
เค้กส้มไงเค้กส้มมีที่ไหนเค็ม เค้กส้มก็ต้องหอมหวานรสส้ม
ของป๊าป๊าเค็มมากเลย
ไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มี
มากินเลยไปใครว่าใครว่าไม่ไม่เค็ม ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีก็เหมือนกันทุกถ้วยเนี่ย
อย่าคิดว่าไม่รู้นะ
เห็นไหมหน้าตาก็เหมือนกันทุกถ้วยอ่ะ
ไหนไหนไหน ไหน นั่นไงมามามาเจอเข้าไป ใครรู้เรื่องเรื่องนี้บ้างกายใช่ไหม
หนูไม่เคยรู้
เกตเกตเกต
อะไร
มาใครบอกว่าอร่อยทุกกันมาทุกถ้วยมา
<laughs> มาม่ามีตัวประกันมาม่ามีตัวประกัน ตัวประกันของมาม่าอยู่นี่
แกล้งใช่ไหม
ฮะ
แกล้งอีกแล้วใช่ไหม ฮะ แกล้งใช่ไหม เปลืองของจะตายทำอะไรเนี่ยนะ คำเดียวเค็มจะตาย
ก็ป๊าป๊าแกล้งมาม่าเรื่อยๆเออเห็นไหมมาม่าก็เลยขอแกล้งกลับ
ให้เบบี้เกนกินดูดิ
ไม่เอาเค็ม
คำเดียวนะอ่ะ อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้ากินคำต่อไปอ่ะเอาเอาคำเอาคำไปนี่ก่อนคำปกติ
อือฮะ เกนบอกปกติปกติเกนกินไปแล้วเกนชอบมาก
เป็นไง
อร่อยไหมเยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมไหมเยี่ยม
อ่ะทีนี้เอาลองคำนี้ดูบ้าง
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
เอามาอ้าปาก มามาอ้าปากมาดิ มาครับถึงจะต้องคายมาดิมา
มันเป็นแผนของเกต
ใส่ไม่ดี จริงเปล่า
จริง
ฮะ
มันเป็นแผนของเกตอ่ะนะคะก็เป็นอันว่าแกล้งพ่ออินสำเร็จนะคะแล้วรสชาติอื่นๆอร่อยเหมือนเดิมไหม
อร่อยดี อร่อยอืมอร่อยมาก
โอเคแต่อย่างที่บอกเนาะเสียดายว่าอันนี้เป็นสูตรที่แชร์ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์ของกับคุณครูที่ไปเรียนมา สำหรับวันนี้นะคะเป็นอันแก้แค้นพ่ออินสำเร็จลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะกินเค้กส้มอร่อยๆเผื่อนะวันนี้ไปละบ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ